สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดร.แต๋วก็มาตรงกรมประชาสัมพันธ์นะคะ หลังจากที่มาถ่ายทำเรื่องของกรมประชาสัมพันธ์เรียบร้อยแล้วนะคะ หวยก็ออกเกี่ยวกับกรมประชาสัมพันธ์จริงๆเลยนะคะ ที่บอกว่ากรมประชาสัมพันธ์ก่อตั้งวันที่ 3 พฤษภาคม 2476 นะคะ ก็ 88 ปีกรมประชาสัมพันธ์นะคะ เลขเด็ดก็มีเลขข้างล่างก็จะออก 988 นะคะ แล้วก็ข้างบนก็จะออก 737 867 737 867ข้างล่างออก 03 03 ก็คือกรมประชาสัมพันธ์ก่อตั้งวันที่ 3 พฤษภาคม 2476 เลข 876 ก็เลยไปอยู่ข้างบนนะคะ แล้วมีเลข 737 6 7 737 867 นะคะ แล้วไอ้ที่เราเคยทำนายว่าหวยจะต้องมีเลข 863 ก็เป็นเลขที่ไม่ผิดนะคะ เนื่องจากว่ามีการเอาเลข 7 มาคั่นไว้ แล้วดร.แต๋วก็รู้ อ๋อ เป็นเพราะว่าที่เกี่ยวกับครุสภาจะเป็น 77 ปีครุสภาด้วยจะเกี่ยวกับการศึกษา ก็เลยทำให้มีเลข 7 ตั้ง 3 ตัวเลยนะคะ 7 เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าเป็นวันพายด้วย วันพายก็คือวันที่ 14 มีนาคม 2422 นะคะ เป็นวันเกิดของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ท่านก็ค้นพบเรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีปฏิสัมพัทธ์นะคะ ปฏิสัมพัทธ์ทั่วไป แล้วก็ไอแซคนิวตันนะคะ ไอแซคนิวตันก็ท่านก็มีเขาเรียกว่ามีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งที่เป็นหนังสือที่มีอิทธิพลต่อโลกของเรามากที่สุดนะคะ จะเกี่ยวกับหลักปรัชญาธรรมชาตินะคะ ก็เลยแต่ละคนก็จะฝันเกี่ยวกับไปทุ่งนาไปเก็บหอย ไปเก็บเห็ด ไปมีน้ำมีน้ำมีธรรมชาติ มีเรื่องของข้าวปลาอาหาร เป็นเรื่องของการกินอาหาร การกินเนื้อสดๆ การหลายๆเรื่องเลยนะคะ ก็คือทุกอย่างเนี่ยจะเป็นปรัชญาหมดเลยนะคะ พอเป็นปรัชญาเราก็จะต้องมาแปลความกันนะคะ ถ้าเรามีความรู้เรื่องของการแปลความฝัน เราก็จะได้เลขมาแบบดีขึ้นนะคะ ดีกว่าการที่ไม่รู้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปใกล้ๆพระอินทร์นะคะ เดี๋ยวจะไปไหว้พระอินทร์ ดร.แต๋วชอบมาไหว้พระอินทร์ หลังจากที่มากรมเรียบร้อยแล้ว ดร.แต๋วก็จะมาไหว้พระอินทร์ตรงนี้นะคะ พระอินทร์ท่านเป็นเทวดา แล้วตาสัญลักษณ์กรมประชาสัมพันธ์ใช่ไหมคะ จะเห็นพระอินทร์เป่าสังใช่ไหมคะ ก็คือการแต่ละคนที่ฝันนะคะ ก็จะมีเรื่องของการใช้ปากเสียง เหมือนมีการทะเลาะกันการคุยกันการทะเลาะกันแบบมีปากเสียงอะ พอมีปากเสียงก็เขาเรียกว่าการประชาสัมพันธ์ก็คือการพ่นการพลธนาการโฆษณาการที่เกี่ยวกับการใช้ปากอะค่ะเขาเรียกว่า ประชาสัมพันธ์กรมประชาสัมพันธ์นะคะแล้วแสดงว่าที่เรา แปลความหมายไว้หรือเราคาดเดาไว้ว่า หวยที่จะออกในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2565 เนี่ยจะต้องมีเกี่ยวกับพวกของสัมผัสที่ 6 จะเรื่องของ จะมีเลข 8 จะมีเลข 3 ก็เนื่องจากว่า กรมประชาสัมพันธ์เนี่ยพอที่เคยก่อตั้งเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2476 แล้วเนี่ยแล้วพอ เรื่อยๆมาก็คือมีการเปลี่ยนชื่อแล้วก็มีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆเนี่ยจนถึงวันที่ 8 มีนาคม 2495 ก็มีการเปลี่ยนชื่อกรมโฆษณาการสำนักการโฆษณาการอย่างเงี้ย มาเป็นกรมประชาสัมพันธ์เมื่อวันที่ 8 มีนาก็คือเดือน 3 ก็เลยทำให้มีเลข 8 กับมีเลข 3 นะคะแล้วก็พ.ศ. 2495ก็คือ พอ 95 เราก็โยงไปถึงในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะ สำหรับคลิปนี้ดร.แต๋วก็ มาบอกไว้ว่า เราสามารถที่จะเรียนรู้เรื่องของการแปลความฝันได้นะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสำหรับเรื่องการแปลความฝันตามหลักปรัชญาค่ะขอบคุณมากค่ะ